วิธีถวายปัจจัยนะครับ ก็นำปัจจัยใส่ซองที่ทางวัดเตรียมไว้ให้นะครับ แล้วก็เขียนใบแสดงเจตนา พอเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาปัจจัยไปใส่กล่อง ส่วนใบเจตนาเนี่ยก็ถวายพระอาจารย์ได้เลย บ้านพุทธวจนะ สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 22 ธันวาคม 2566 นะครับ เราอยู่กันที่วัดนาป่าพง นี่ก็แผ่นปฏิจจสมุปปาโทนะ แกะสลัก กฎอิทัปปัจจยตา หัวใจของปฏิจจสมุปบาทนะ เป็นเหตุเกิดและก็เหตุดับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้นะครับ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะความดับไปแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร สาธุครับ ไม่ได้ใส่เสื้อมาด้วย ก็เลยหนาวหนาวเลยวันนี้ อากาศเย็นสบายดี ร่มรื่นดีนะครับ บรรยากาศที่วัด ข้างหลังนู่นเป็นศาลาอเนกประสงค์ ไว้ทำประกอบพิธี วันสำคัญสำคัญ พระอาจารย์ก็จะมาให้ข้อธรรมะอยู่แถวนี้แหละ เดินดูบรรยากาศรอบๆ เสียงนก กาเหว่า เพื่อนๆพอจะรู้ไหมครับว่า ในประเทศไทยนี่มีสักกี่วัดเนาะที่จะ เผยแพร่ธรรมะของพระศาสดา แล้วก็สอนเกี่ยวกับพุทธวจนะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆรู้นะครับ ก็คอมเมนต์ ลงมาข้างล่างให้หน่อยว่าวัดไหน ที่สอนเกี่ยวกับพุทธวจนะ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับเพื่อนๆนี่วันนี้อากาศเย็นนะ
ก็เราดูพยากรณ์เมื่อคืนเนี้ย มันจะลง3-4 องศา เหนือกับอีสานอะ สุดๆ น่ารัก
เขียนตุ่ม น่ารักดีว่ะ
เออ
ใครไว้สองคนเนี่ย
ก็ลูก
ด้วยบีมา
เออลูกพี่ลูกสาว
พระอาจารย์มาแล้วนะครับเพื่อนๆอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ เดี๋ยวไปใส่บาตรร่วมกันไป
ดังนี้ว่า ข้าพเจ้ารู้กาล ที่เป็นอดีตได้ว่า โลกพินาศ เนืองๆอาศัยความไม่ประมาท อาศัยมนสิการโดยชอบ แล้วบรรลุเจโตสมาธิ ที่เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมตามระลึกถึงธรรม ที่เคย อาศัยอยู่ในกาลก่อนได้หลายประการ ก็ไม่เสวยทุกข์ มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้ว ที่เรียกว่าเป็นของอริยะนั้นเป็นไฉน ซึ่งเป็นของเลว
จาคะ
เป็นของชาวบ้าน
สัมปทา
เป็นของปุถุชน
รู้ลมหายใจเพียงชั่วลัดนิ้วมือเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า
อายุโตภลโตติโร วันนาโตปฏิปานาโต สุขาสตาตาเมตาวิสุขังโสอธิกัจฉติ อายุงตัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิปานาโต อีกายุยาสวาโหติยัตตายัตตุปปาชติติ กาเลตตันติสปัญญาวตัญญูวีตมัจจรา กาเลนะตินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุ วิปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติทักขินา เยตัฏฐะอนุโมทันติเวยาวัจจังกรนติวา นาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญสสปาคิโน ตัสสมาตเตอปติวานาจิตโตยตตินังมหาปลัง ปุญญานิปลโลกสมิงปฏิตาโหติปานินันติ ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทโธ
วิธีเดินจงกรมก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆ ก็เอาจิตมาอยู่กับกายแค่นั้นเอง เดินไปก็ รู้ว่าเดินก้าว ก้าวซ้ายก้าวขวา พอจิตหลุดไปคิดเราก็ให้ดึงกลับมาอยู่ที่เท้าของเรานะครับซ้ายขวา ซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทำบุญที่วัดนาป่าพงนะครับ บุญใดกุศลใดนะครับที่ข้าพเจ้าและครอบครัวได้กระทำในครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้สำเร็จกับเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ สาธุสาธุ
ถ่ายรูปตรงนี้
ท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชม ก็ขอให้ทุกๆท่านมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ